สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพิมพ์สไตล์นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องทองนะคะ สายออมทองเนี่ยต้องมารวมกันตรงนี้เลยนะคะ วันนี้จะพูดเรื่องออมทองนะคะออมทอง Now บนแอปพลิเคชัน Go Now นะคะ เป็นฟีเจอร์ใหม่เป็นแอปอันเก่าของฮั่วเซ่งเฮงนะคะ แอปอันเก่าแต่ว่า เปลี่ยนเป็น แค่เปลี่ยนเป็นฟีเจอร์ใหม่นะคะ ใครที่แบบว่ายังไม่มีเนี่ยก็คือไปดาวน์โหลดมาได้เลยนะคะ ส่วนใครที่มีแล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องลบออกก็แค่อัปเดตมันก็จะเป็น เวอร์ชันใหม่นะคะ เป็นฟีเจอร์ใหม่นะคะ เป็นออมทองกับออมนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดรายละเอียดเรื่องการออมทองวันนี้ให้ฟังนะคะ ก็คือร้านทองฮั่วเซ่งเฮงจับมือร่วมกันกับธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ออกแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Go Now เป็นการซื้อขายทองคำแบบ Real Time นะคะคำว่า Real Time ในที่นี้ก็หมายถึงทำได้ทุกที่ นะคะ ทำได้ทุกที่สะดวกสบายอันนี้เขาออกตั้งแต่เดือนตุลาคมนะคะ ตุลาคม 2564 แล้วนะคะแอปตัวเนี้ย แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นฟีเจอร์ใหม่นะคะ ก็คือเป็นแอปตัวเก่าแต่ว่าฟีเจอร์ใหม่เฉยๆนะคะ แอป Go Now เนี่ย ก็คือแอปเก่าแต่เป็นฟีเจอร์ใหม่นะคะ ต้องเข้าใจตรงนี้ดีนะคะ แล้วเราจะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะคะว่ามันเป็นมายังไง แล้วมันแตกต่างกับ อันเก่ายังไงนะคะ ออมทองกับออมนาวบนแอป Go Now ก็จะเป็นการออมทองหรือสะสมทองคำแท่งนะคะ ที่มีปริมาณสุทธิ 96.5% นะคะ ตามมาตรฐานทองคำในประเทศไทยเนาะ และข้อดีคือเราสามารถทยอยสะสมได้นะคะ แล้วเบิกมาเป็นทองเก็บไว้ก็ได้ หรือถ้าไม่อยากเบิกอยากขายในระบบก็ได้นะคะ แค่มีเงิน 1,000 บาทเนี่ยก็เริ่มออมทองกับออมนาวบนแอปพลิเคชัน Go Now ได้แล้วนะคะ ฟีเจอร์ออมนาวเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกรายละเอียดกันนะคะ ข้อแรกเลยคือสามารถสมัครเพื่อ เปิดบัญชีออมนาวได้ทุกที่นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Go Now ตรงนี้ก็สแกนใบหน้า ไม่จำเป็นต้องใช้เอกสารอะไรเลยนะคะ และก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่สาขานะคะ ก็คือเราสามารถทำแบบออนไลน์ได้เลยนะคะ 100% ส่วนข้อ2เนี่ย ก็คือเริ่มต้นออมขั้นต่ำ 1,000 บาทนะคะ สูงสุดเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง แต่เขาไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการออมนะคะ ว่าจะต้องกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนข้อ3แล้วก็คือการเบิกถอนก็จะเบิกถอนเป็นทองแท่งก็ได้ หรือถ้าเราแบบ ไม่อยากได้ทองมาหรือว่าจะขายทำกำไรในระบบก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่อยากเอาทองออกมาเราก็ขายในระบบเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็4เนี่ยคือการซื้อขายนะคะ เป็นการซื้อขายแบบเรียลไทม์นะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมในการซื้อขาย แต่ว่ายึดเป็นราคาทองของทางร้านตรงนี้ไม่จำเป็นต้อง วางหลักประกันขายปุ๊บเงินก็เข้าบัญชีทันทีนะคะ เขาก็จะผูกบัญชีกับธนาคารไทยพาณิชย์ของเราที่เราผูกเอาไว้นะคะ ตัดเงินทันทีเวลาสั่งซื้อเช่นกันนะคะ 5เนี่ยคือเราสามารถตั้งคำสั่งรอซื้อหรือรอขายตามราคาที่เราต้องการได้นะคะ เช่น ถ้าเราต้องการซื้อทองที่ราคาบาทละ 28,400 บาท แต่ตอนนี้ทองอยู่ที่บาทละ 28,500 บาท เราก็สามารถตั้งคำสั่งรอซื้อไว้ล่วงหน้า เช่น 28,400 บาท แล้วเมื่อไหร่ที่ราคาทองลงนะคะ มาอยู่ที่ราคาที่เราต้องการปุ๊บ ระบบก็จะตัดเงินจากบัญชีและซื้อให้เราทันที ตรงนี้ถือว่าดีนะคะ ถ้าวันไหนไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้น นะคะ ไม่มีราคาที่เราตั้งเอาไว้เนี่ย ระบบก็จะยกเลิกคำสั่งให้เราอัตโนมัติในสิ้นวันนั้นๆค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าเนาะ สรุปคือ นะคะ สรุปเงื่อนไขออมทองของ ออมนาวตัวนี้นะคะ ก็คือ 1 เลย ก็คือการซื้อขายทองเนี่ยต้องผูกกับบัญชีออมทรัพย์ของธนาคาร SCB ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะ แบบดอกเบี้ยปกติเท่านั้นนะคะ ตรงนี้คือถ้าใครยังไม่มี บัญชี SCB ก็จะต้องไปเปิดนะคะ เงื่อนไขที่2เนี่ยก็คือการเบิกทองคำสามารถเบิกได้ขั้นต่ำที่1สลึงนะคะ เบิกได้โดยการไปรับที่สาขาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยยังไม่มีบริการเปิดจัดส่งนะคะ เราจะต้องไปรับที่สาขาเท่านั้น ถ้าเราจะไปเอาทองคำแท่งนะคะ แต่ถ้าเราไม่เอาก็อย่างที่บอกค่ะ ก็คือเราขายในระบบไปเลยนะคะ ส่วนเงื่อนไขข้อที่3เนี่ยก็คือเวลาเปิดให้บริการซื้อขายยังไม่สามารถทำได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์น่ะ เราก็สามารถออมได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงตี 2นะคะ ราคาทองเนี่ย วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะอ้างอิงตามราคาของร้านฮั่วเซ่งเฮงนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ออมได้ แต่เขาก็มีเวลาออมคือ 9 โมงครึ่งนะคะ ก็เหมือน 9 โมงเช้านะคะ ถึง 5 โมงครึ่งก็คือ 5 โมงเย็นนะคะ ราคาก็จะอ้างอิงตามสมาคมค้าทองคำนะคะ และเงื่อนไขสุดท้ายที่ 4 คือการเบิกทองแท่งออกมานะคะ ถ้าเราต้องการเบิกทองแท่ง ทองคำแท่งเป็นแบบปั๊มโลโก้เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีค่าธรรมเนียมหรือเรียกว่าค่าพรีเมียมหรือว่าค่าบล็อกนั่นเองนะคะ เริ่มต้นที่ 100 ถึง 300 บาทแล้วแต่น้ำหนักของทองนะคะ ถ้าเพื่อนๆเบิกทองที่เป็น แท่งใหญ่ก็จะไม่เสียเลย หรือว่าถ้าเสียก็จะเสียน้อยมาก แต่ว่าถ้าเราเบิกเป็นแท่งเล็กๆอย่างเงี้ย ตามปกติแล้วก็จะ สูงกว่าแท่งใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนเบิกเป็นทองแท่งหลอม คือทองแท่งที่เป็นแบบก้อนๆนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ การออมทองผ่านฟีเจอร์ออมนาวเหมาะกับใครนะคะ อันนี้เรามาดูกันเลยว่าเหมาะกับใครบ้างที่จะลงทุนณตรงนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือเหมาะกับคนที่มีเงินน้อย อย่างที่บอกนะคะว่า เริ่มต้นที่ 1,000 บาทเนาะ ถ้าใครมี 1,000 ก็คือ ลง 1,000 บาท ถ้าใครมี 2,000 ก็คือเริ่มต้นที่ 2,000 บาทได้เลย นะคะ ไม่ต้องใช้เงินก้อนเงินหมื่นอะไรอย่างเงี้ย คนที่เหมาะกับ การออมทองรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งเลยนะคะ 1,000 บาทเนี่ยก็สามารถซื้อได้ แค่มีเงิน 1,000 บาทก็สามารถซื้อได้ เขาเรียกว่าค่อยๆทยอยสะสมโดยไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อทีเดียวนะคะ แบบ 1 บาท 1 บาทก็ 20,000 กว่าเนาะ ไม่ต้องซื้อแบบ 1 บาทเลยหรือว่า 2 บาทเลย ซึ่งมันแพงแบบนั้น เราสามารถทยอยซื้อได้เลยแบบเรียลไทม์ได้เลยนะคะ อันนี้คือดี ส่วนข้อ2เนี่ยเหมาะกับคนที่อยาก DCA นะคะ โดยการทยอยซื้อทองเก็บ เพื่อ ถัวเฉลี่ยต้นทุนคำว่า DCA ก็คือ Dollar Cost Averaging นะคะ เป็นการทยอยซื้อ แล้วเราก็จะได้ต้นทุนที่ถัวเฉลี่ย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละครั้งที่เราซื้อราคาทองต่ำสุดหรือยัง หรือว่าเป็นราคาที่ จะลงไปกว่านี้อีกไหม แต่ว่าถ้าเรา DCA ไปเรื่อยๆ ทุนก็จะเฉลี่ยนะคะ ส่วน3เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบความสะดวกสบาย สามารถทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันได้ทุกขั้นตอน เหมือนที่บอกไว้ตอนแรกนะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องไปที่ร้านทอง ไม่จำเป็นต้องไปที่สาขาเนาะ ซื้อขายหักเงินเรียบร้อยหมด ก็คือผ่านแอปพลิเคชันเรา จะไปที่ร้านทองกรณีเดียวก็คือกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยเบิกทองเท่านั้นค่ะ และสุดท้ายคือเหมาะกับผู้ที่มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ความแตกต่างเนี่ย ของการออมทองผ่านฟีเจอร์ออมนาวบนแอปพลิเคชันออมนาวและออมทองผ่าน LINE ฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยมันก็จะต่างกันตรงนี้นะคะ รูปแบบเลยเนี่ย ก็คือว่า ของออมทองผ่านฟีเจอร์ออมนาวเนี่ยนะคะ ก็จะออมด้วยตัวเองทุกวันไม่มีโปรแกรมออมนะคะ แบบรายเดือนนะคะ ออมได้ตัวเองทุกวันเนี่ยหมายความว่า ใครจะออมทุกวันก็ได้หรือไม่ออมทุกวันก็ได้แล้วแต่ใครจะออมวันไหนนะคะ หมายความว่าเราจะออมเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องออมทุกวันนะคะ จะออมวันที่1อย่างเช่น จะออมวันนี้1ครั้ง แล้วก็ออมอีก2เดือนข้างหน้าก็ได้ค่ะ หรือซื้อทุกวันก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับ ออมทองผ่านฟีเจอร์ตัวใหม่นะคะ ของออมนาวนะคะ ตัวนี้ ส่วนอันเก่าเนี่ยออมทองผ่านไลน์ฮั่วเซ่งเฮงเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นส่วนการออมทองผ่านไลน์ฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยจะเลือกได้2แบบคือออมได้ทุกวันค่ะทำการจะซื้อหรือจะออมเมื่อไหร่ก็ได้ หรืออีกหนึ่งแบบคือออมแบบรายเดือนนะคะ ตัวนี้จะมีรายเดือนก็คือ ก็จะหักบัญชีอัตโนมัติที่เขาจะ DCA ให้เราทุกเดือนนะคะ อย่างบางคนไม่อยากหาจังหวะซื้อเองก็ออมแบบอัตโนมัติไปเลยนะคะ สมมุติตั้งเดือนละ 5,000 ระบบก็จะซื้ออัตโนมัติ 5,000 ตัดบัญชีไปเรื่อยๆ ตามนี้นะคะ ถัดมาก็คือเวลาในการซื้อขายเนี่ย ถ้าออม ถ้าออมผ่านออมนาวเนี่ยเพื่อนๆสามารถออมได้เลย วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ได้ตั้งแต่6โมงเช้าถึงตี 2เสาร์อาทิตย์ได้ตั้งแต่9โมงครึ่งถึง5โมงเย็นแต่ถ้าใครเลือกออมผ่านไลน์ฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยมันก็จะเป็นคนละเวลากันนะคะ ออมได้เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะคะ ตั้งแต่9โมงครึ่งถึง5โมงเย็นส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยออมไม่ได้นะคะ จะแตกต่างกันตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็น หัวข้อของการทำรายการขายทองนะคะ เราจะได้รับเงินคืนเมื่อไหร่นะคะ คำถามนี้เพราะว่าทั้งสองแบบน่ะสามารถขายทองในระบบได้เลย ถ้าเราใช้ฟีเจอร์ออมนาวนะคะ เราขายปุ๊บเนี่ยเงินจะเข้าบัญชีทันที แต่ถ้าเป็นการออมทองผ่านไลน์ของฮั่วเซ่งเฮงเองเนี่ย ถ้าเราสั่งคำสั่งขายก่อนบ่าย 2เราก็จะได้รับเงินภายในวันนั้นเลย แต่ได้รับหลัง6โมงเย็นนะคะ แต่ว่าถ้าเรา ทำคำสั่งขายหลังบ่าย 2เนี่ย เราจะได้รับเงินในวันทำการถัดไปหลัง6โมงเย็นนะคะ ตรงนี้คือข้อแตกต่างเนาะ ตรงนี้คือไม่ real time แล้ว แต่ว่ารอไม่นานแค่นั้นเอง ต่อมาเนี่ยก็คือ ใช้บัญชีธนาคารใดนะคะ ซื้อขายได้บ้างนะคะ ถ้าเป็นระบบออมทองกับออมนาวเนี้ยก็ได้แค่ ธนาคาร SCB นะคะ ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองได้แค่บัญชีเดียวเอาได้แค่ธนาคารเดียวคือธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เป็นบัญชีแบบออมทรัพย์แบบปกติเท่านั้น แต่ถ้าเป็นงานออมทองผ่าน LINE ฮั่วเซ่งเฮงนะคะ ก็คืออันเก่าตัวนี้นะคะ ก็จะได้ถึง 3 ธนาคารนะคะ ก็คือ 1 ธนาคารกสิกรไทย 2 ธนาคารกรุงเทพ 3 ธนาคาร SCB หรือว่าไทยพาณิชย์ อันนี้ก็คือจะมีให้เลือกมากกว่า และสุดท้ายก็คือการตั้งรายการรอซื้อรอขายนะคะ ถ้าเป็นการออมในฟีเจอร์ออมนาวเนี่ย ถ้าเป็นการออมในฟีเจอร์ออมนาวเนี่ย เราก็จะตั้งราคารอซื้อรอขายได้ แต่ว่าถ้าเราออมทองผ่านไลน์ฮั่วเซ่งเฮงเนี่ย ก็จะทำไม่ได้นะคะ แต่ทั้งสองแบบก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมเหมือนกัน แต่เหมือนที่บอกนะคะว่าราคาทองเนี่ยก็จะอ้างอิงตามราคาทองของฮั่วเซ่งเฮง หากใครสนใจการออมทองแบบออมนาวบนแอปพลิเคชัน Go Now เนี่ยนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลด แอป Go Now มาได้เลย ดาวน์โหลดมาเสร็จก็สมัครตามขั้นตอนที่ขึ้นมาเลย กรอกข้อมูลส่วนตัวยืนยันตัวตนโดยการสแกนใบหน้านะคะ ไม่ต้องเดินทางไปที่สาขาอันนี้สะดวกสบาย สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ ถ้าใครมีแอปพลิเคชันอยู่แล้ว ถ้าใครมีแอปพลิเคชันอยู่แล้วก็ไม่ต้องดาวน์โหลดนะคะ แค่อัปเดต แล้วฟีเจอร์ ใหม่นะของออมนาวเนี่ยก็จะขึ้นมาทันทีนะคะ เราก็สามารถซื้อได้เลย ตรงนี้เรียกว่าฟีเจอร์ใหม่ค่ะ แต่แอปพลิเคชันเดิม หากใครมีข้อสงสัยเพื่อนๆสามารถสอบถามได้ที่ Go Now นะคะ ก็จะมีนะคะ ก็จะมีพนักงานที่ปรึกษาของ Go Now อยู่นะคะ เป็น คาโดโม เซอร์วิสที่เบอร์ 021122288 นะคะ ไม่ว่า เราจะเจอปัญหาอะไร เช่นบางท่านสแกนหน้าไม่ผ่าน เขาก็จะหาทาง แก้ปัญหาให้เราได้ เขาก็จะ add ไลน์มาหาเรานะคะ ใครสงสัยอะไรอย่างอื่นก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ที่ สามารถติดต่อได้นะคะ ก็คือ 021122288 นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าความแตกต่างของ2ตัวนี้มันก็จะแตกต่างกันเนาะ อย่างที่บอกนะคะว่า2ตัวนี้มันจะแตกต่างกันตรงที่ราคา เอ้ยไม่ใช่เวลานะคะ เวลาในการซื้อขายนะคะ ก็คือ ของตัวใหม่เนี่ยก็คือจะเป็นซื้อขายได้จันทร์ถึงอาทิตย์เลย แต่ว่าตัวเก่าที่เป็นรายเนี่ยก็คือซื้อขายได้เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้น วันเสาร์อาทิตย์ก็คือไม่ได้นะคะ ส่วนอันใหม่เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ ส่วนอันเก่าเนี่ยก็จะมีตั้งระบบเป็นรายเดือนนะคะ ส่วนฟีเจอร์อันใหม่เนี่ยไม่มีแบบรายเดือนนะคะ ก็จะมีแบบ ออมได้ทุกวัน ซื้อได้ทุกวัน ไม่ใช่ออมนะ พูดเรื่องเงินไปเรื่องออม <laughs> อันนี้พูดเรื่องทอง ทองเนี่ยก็คือซื้อได้ทุกวันนะคะ หากใครสนใจนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ เผื่อว่าเพื่อนๆ หรือว่าใครที่สนใจเนี่ย ก็สามารถติดตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้มาแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย